รวม ห้า รถตู้ EV ในงาน Motorshow สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เชื่อว่าหนึ่งในประเภทของรถ EV ที่หลายคนกำลังรอเปิดตัวแล้วก็มองหาอยู่นะคะ ก็คือรถตู้เฟื่องเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ารอว่าเอ๊ะรถตู้ EV จะมีรุ่นไหนออกมาบ้าง เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะมีแบบ เอ็ม จี ยืนหนึ่งที่มาขายในประเทศไทยเนาะ Maxus ไนน์ วันนี้เนี่ยมาเดินงาน Motorshow สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็เลยรวบรวม ห้า รถ EV ที่ก็ต้องบอกว่า โอ้ น่าจับตามีหลาย range หลายราคาเดี๋ยวไล่ไปให้ดูทีละคันกันค่ะ เริ่มที่คันแรกเลยนะคะ นี่คือ mg maxus เจ็ด ค่ะอ้าวก่อนหน้านี้เปิดตัวคือ ไนน์ ใช่ไหมคะ ก็คือแบบมีความแบบหลังคาสูงพรีเมียมต่างๆ นี่ก็คือเป็น เซเว่น ซึ่งสเปคอาจจะลดทอนลงมาทั้งไซส์นะคะ ความสูงความกว้างความยาวต่างๆ ก็เดี๋ยวจะลองพามาดูการนั่งข้างในกันนะคะ คันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กว่านะคะ แปลว่าซื้อไปแล้วแบบใครอยากจะไปลอดอุโมงค์ลอดอาคารสามารถทำได้เนาะขับเองสบายนั่งข้างหลังได้นะคะ เพราะว่าเหมาะกับแบบเออขับกันเองกับครอบครัวหรือถ้าจะมีคนขับรถเพิ่งคิดว่าเป็นอะไรที่น่าจะพอโอเคอยู่เหมือนกันนะคะ ข้างบนอ่ะกระจก panoramic ฟังก์ชันไฮเทคต่างๆ ก็ที่ชาร์จไฟเอ่ยได้ ที่เก็บของประตูมีความเก๋นะคะ เป็นแบบนี้ นี่มันเป็นความเก๋เฉยๆนะ แต่ที่เปิดจริงอยู่นี่จ้ะ <laughs> ว้าวขยับเปลี่ยนมาค่ะ สวัสดีค่ะพี่คนขับ ไม่อยากขับเองแล้วค่ะ อยากที่จะนั่งนะคะโอ้กว้างอยู่นะ มีที่ปรับโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้ ขอลองนั่งฝั่งนี้อยากรู้ว่าระยะเรากับคนขับอ่ะ มันไกลกันไหม อ่ะ ไม่ได้ไกลมาก feel เหมือนนั่งรถ เอส ยู วี ขนาดกลางๆนะคะ แต่เขาบอกคันนี้มีความเก๋ เราสามารถที่จะแบ่งไฟของรถอะค่ะ ไปชาร์จให้กับรถคันอื่นก็ได้ ถ้าจะรถไปแคมปิ้งอ่ะก็คือสามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ก็เป็นความเก๋ที่ตัว Maxus ไนน์ ที่อาจจะหรูหราไฮโซอะไรต่างๆ กว่า ราคาสูงกว่าไม่มีนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเลยนะคะ กดเปิดปิดประตูอ่ะราคาค่ะ ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการนะคะ แต่เขาแบบว่ากะกะว่าน่าจะประมาณล้านแปดก็คือต่ำกว่า สอง ล้าน เป็นรถไฟฟ้าด้วย เอ็ม จี ก็ทำราคาดีออกมาอีกแล้วนะคะ เขาจะส่งมอบประมาณหลังกรกฎาคมขึ้นไป แล้วก็จะเปิดราคาตอนนั้นด้วยดังนั้นใครที่แบบว่าสนใจจะมาจับจองก็สามารถจะจองได้ก่อนได้เลยนะคะ Maxus เจ็ด และอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์น้องใหม่จากจีนนะคะ เป็นแบรนด์พรีเมียมเพิ่งมาเปิดตัวในงาน Motorshow เป็นครั้งแรก นี่คือ Zeekr ค่ะ แล้วก็หนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวรถตู้คันนี้ นี่คือ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะคะ จริงๆพูดถึงแบรนด์นี้ก็คือเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือของแบบ Geely ซึ่งก็ Geely ก็ผลิตแบบ Volvo อะไรต่างๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือเป็นแบรนด์จากจีน ซึ่งตัวนี้เพิ่งว่าสวยเห็นไหมรูปลักษณ์ภายนอกออกมาแล้วมันมีความชนกับ Alphard ได้เลยนะคะ ราคายังไม่เปิดตัวแต่เดาว่าน่าจะอยู่ range ประมาณ สามจุดสาม ถึง สามจุดห้า ล้านบาทนะคะ มีสีสีด้วยกันขาวดำเงินแล้วก็น้ำเงินนะคะ สวยทุกสีวันนี้ในงานมอเตอร์โชว์มาโชว์สองสีด้วยกันก็คือขาวกับดำเลือกไม่ได้นะคะเพราะสวยหมด คันนี้นะคะเป็นขับเคลื่อนคู่ twin motor นะคะ คือเขามีการเน้นว่าเออขับเองยังพอสบาย แต่ว่านั่งข้างในเนี่ยก็คือยังแบบเก๋อยู่ สามารถที่จะนั่งแบบเน้นตรงสองแถวหน้า ผู้บริหารขับมีคนขับอะไรต่างๆนะคะ เข้ามาลองดูภายในกันนะคะหรูหราตามปกติแต่ว่าคันนี้ยังเป็นโมเดลของจีนอยู่สังเกตว่าพวกมาลายยังซ้ายอยู่เลยนะคะ เขาบอกว่าจอเนี้ยข้างในใช้เป็นชิปเซ็ต Snapdragon ตัวล่าสุดนะคะ ก็จะมีความประมวลผลไวอะไรต่างๆ Control Panel ซึ่งอ่านไม่ออกนะคะ ยังเป็นภาษาจีนอยู่ <laughs> แต่ก็สามารถที่จะแบบ touch screen ได้เลย มีนาฬิกาต่างๆ ก็มีความแบบแฝงความหรูหรา ชาร์จหนึ่งครั้งก็คือวิ่งได้ระยะทางแบบจริงคือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างไกล แล้วก็รองรับการชาร์จไวด้วยนะคะ ถ้าเป็น fast charge ที่เป็น ดี ซี เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง หรือว่าชาร์จไฟบ้านนะคะ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์เนี่ย ก็คือสามารถที่จะชาร์จเต็มได้ภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมงเท่านั้นเอง ปกติคันอื่นอาจจะแบบประมาณ แปด ชั่วโมง สมมติเหลือศูนย์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สายการบิน Zeekr และนี่คือ Business Class ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ได้ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ถึงกับนอนได้ แต่แบบเอนได้ ยืดขาได้ มาลองนั่งตรงที่นั่งคนขับด้วย ก็นั่งโอเคอยู่สบายนะคะ มีที่ชาร์จไร้สายอยู่ตรงนี้นะคะ เอ็น เอฟ ซี ที่วางน้ำต่างๆ คือรถจีนน่ะมันจะชอบมีเส้นลายลายอะไรแบบแบบเนี้ย แล้วแต่คนชอบนะเฟื่องว่าความเก๋อีกหนึ่งอย่างที่สังเกตเห็นด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเฮ้ยเขามีที่ชาร์จทั้งข้างหน้าข้างหลังแฮะ เนี่ยพอพอร์ตชาร์จที่หนึ่งพอร์ตชาร์จที่สองมันชาร์จพร้อมกันได้หรือไม่ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะคะ คันนี้เปิดให้จองแล้วนะคะ แต่จะเริ่มส่งมอบรถเนี่ยกรกฎาปีนี้ก็ใครเล็งๆก็ลองดูค่ะ เห็นว่าออกไปหลายคันแล้วเหมือนกัน ส่วนคันนี้นะคะก็คือรถตู้พรีเมียมอีกหนึ่งคันนะคะ Denza d9 เป็นแบบ Denza ก็จริงแต่ว่าจริงๆอยู่ในเครือของ บี วาย ดี นะคะ ซึ่งก็เป็นแบบว่ารถ EV ที่พรีเมียมขึ้นมาหน่อย ยังไม่เปิดราคาเช่นเดียวกัน แต่แว่วๆมาว่าน่าจะต่ำกว่าสามล้านนะคะเขาว่าจะต่ำกว่า สาม ล้าน ซึ่งเดี๋ยวไปดูข้างในกันเบาะสวยมากยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> แต่ในทุกคันที่นั่งมาชอบข้างในของคันนี้ที่สุด interior สวยนะคะ มีความ high class เบาะสีนี้นะคะ เบจเบาๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นไม้ เกียร์เป็นคริสตัลนะคะ ตรงนี้ เข้ามานั่งข้างหลังก็รู้สึกว่า เหมือนเรียกเราอยู่เหมือนกันนะ <laughs> Luxury Premium เหมือนกัน แล้วจอแต่ละคนคือเป็นจอแยกมาเลย ceiling อะไรต่างๆ เนี่ยดี สีสันทำดี ลายกำลังพอดีไม่ตะโกนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มี Touch Screen Control Panel อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะสองจอนะคะ มัลติมีเดียต่างๆ ปรับเก้าอี้ต่างๆ ก็จะมีที่วางอาหารวางอะไรอยู่ตรงนี้เหมือนกัน ในงานนี้นะคะ เปิดให้จองแล้ว แต่ว่าจะส่งมอบจริงๆ เนี่ย ก็น่าจะเป็นช่วงแบบปลายปีเลยธันวาราคาก็จะออกมาแบบ exactly officially ในช่วงนั้นเช่นเดียวกันก็รอกันได้นะคะ แต่แบบถ้าสวยคอมเมนต์มานะคะ และคันนี้นะคะก็คือ mg maxus ไนน์ นะคะ ซึ่งก็เปิดตัวไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ แต่ว่าในงานนี้ก็ยังเอามาจัดแสดงอยู่นะคะ ราคานะคะเริ่มต้น สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน จุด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  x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  นะคะ มีทั้งหมด สอง สีถ้าเป็นแบบราคานี้เนาะก็คือสีขาวกับสีดำแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบมีความเก๋ขึ้นมาหน่อยเป็น two-tone เพิ่มอีก สามหมื่น บาทนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่าเออสีเทาหลังคาดำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในจริงมีโอกาสได้นั่งรถคันนี้คือพี่หนุ่ยพงศ์สุขชัยนะคะ ซึ่งก็ได้รับการขายของไปเรียบร้อยจะไม่นั่งรถแกนะคะ ก็จะมีความแบบว่าเก๋อยู่ข้างในมีความไฮเทคแล้วมันมาในราคาที่มันแบบน่ารักมากๆ นี่อ่าสังเกตถ้าแบบเมื่อกี้เปรียบเทียบกับคันแรกนะคะ ที่เป็น Maxus เซเว่น ก็คือจะมีเอ่อ leg room ที่ยาวกว่า head room ที่เยอะกว่า นั่งแล้วก็รู้สึกแบบ ว้าว เหมือนอยู่ในยานอวกาศย่อมๆนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะเวลาที่สตาร์ทอะไรต่างๆ ไฟ แอล อี ดี หลากสี strip เนี่ย มันให้ความรู้สึกเก๋ว้าวมากๆ ขอนำเสนอนี่ไม่ใช่เพียงแค่เหมือนเก้าอี้ ergonomic เท่านั้น เขามีจอซ่อนอยู่ค่ะเธอ ยังค่ะในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เซเว่น นะคะ โอ้โห แต่มาในราคาแบบ สอง ล้านกว่าเท่านั้น แน่นอน โอเคจอมันไม่ได้แบบว่าชัดคมเปรี้ยเท่ากับใน บี เอ็ม ไอ เจ็ด นะ ตรงนี้นะคะก็จะปรับเก้าอี้ได้นะคะ posture ต่างๆ เอียงเอยใดนะคะ ปรับไฟ ปรับอุณหภูมิเก้าอี้ นี่ค่ะ คุณสามารถที่จะนั่งทำงานทานอาหารเช้า หรือว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ตรงนี้นะคะ จะชาร์จโทรศัพท์มือถือก็มีพอร์ต ยู เอส บี เอ แล้วก็ ยู เอส บี ซี นะคะ ทั้งสองที่ จออันนี้ก็มี สอง ฝั่ง ลองมานั่งข้างหน้านะคะมีความกว้างสบาย ก็ตรงนี้เป็นที่ control อะไรต่างๆ แอร์โอแอร์เปิดปิดแบบนี้เนาะ ขับเองได้อยู่ ที่ headroom เหลือเยอะมาก คนขับก็จะขับสบายนะคะคันนี้ คันนี้คันสุดท้ายนะคะ denza d nine เหมือนกัน แต่ว่าก็มีความแหบนิดนึง เพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็น plug-in hybrid แต่มันมีความน่าสนใจในตัวของมัน คือตัวที่พาไปดูก่อนหน้านี้มันคือ เจ็ด ที่นั่งใช่ปะก็เป็นรถตู้ปกติ แต่สิ่งนี้ค่ะ เป็นรถตู้ที่มีความยาวเออ exterior size เท่ากัน แต่ว่าข้างในมีแค่ สอง ที่นั่งของด้านหลังเราจะไปดูความพรีเมียมกัน มันคือแบบว่าห้องโดยสารที่มีความฮารุฮาราตอนแรกนี่นั่งก็คือว่าแล้วขอ pan ไปดูตรงนี้ค่ะทุกคน ได้ feel แบบสายการบินอาหรับเอมิเรตส์ <laughs> มันคือแบบเหมือนตรง business class ที่มันจะมี aisle ตรงเนี้ยอีกนิดนึงคือวางเครื่องดื่ม มันคือหรูหราเต็มที่นั่งแค่ สองคนมีความยานอวกาศตรงนี้ลำโพงแบบเออพรีเมียมนะคะ มีปุ่ม control คริสตัลตรงนี้เปิดปิดประตู โอ้โห สายการบินที่แท้ทรูค่ะ นี่ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารนะคะ รับประทานอาหารแชมเปญอะไรต่างๆ ได้ feel แบบ เหมือนอยู่ในหนังที่ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเล่น และเมื่อคุณเบื่อจากการนั่งข้างหลังแล้วนะคะ ลองมานั่งข้างหน้า สวัสดีค่ะ คนขับรถเฟื่องยินดีให้บริการค่ะ เออมันเหมือนรถแท็กซี่ของฮ่องกงหรือว่าเป็นแบบรถกระบะที่ไฮโซอ่ะนึกออกปะ <laughs> ที่มันจะมีที่นั่งของแบบ cab แบบคนหน้านี้คือแบบเมียคนขับ <laughs> ส่วนข้างหลังก็คือแบบเป็นหรูๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของจอขนาดใหญ่ขนาดนี้นะคะ interior นะคะ มีความคล้ายกับคันที่แล้วนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้เหมือนกัน ก็คือจะเป็นไม้เหมือนกันแต่คนละลายหรูอีก feel หนึ่งอะไม่ได้เหมือนแบบตัวที่เจ็ดที่นั่ง แต่ก็เรียบ clean ดูแพงเหมือนกัน และนี่ก็คือรถตู้ไฟฟ้านะคะ ที่มาฝากกันในงาน Motorshow สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็อาจจะต้องไปลองแบบนั่งกันดูอีก แต่เฟื่องรู้สึกว่ามีความน่าสนใจตรงที่ปกติเนี่ยรถตู้ถ้าจะเป็นแบบความพรีเมียม option ของเราก็จะแบบนึกถึงเอาผาดเนาะซึ่งราคามันก็จะพุ่งแรงมาก แต่ว่าหลาย ๆ คันที่เอามาให้ดูกันในวันนี้นะคะ ก็คือมีความพรีเมียมมีความเป็น EV แล้วก็ราคาแบบ สาม ล้านบวกลบอะไรแบบเนี้ยแล้วรวมไปถึงมีแบบตัวที่ต่ำกว่า สอง ล้านอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น option ที่น่าสนใจสำหรับคนอยากจะใช้รถตู้ ก็น่าสนใจจริงๆค่ะ ว่าช่วงนี้โลกมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราก็ต้องติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะคะว่า เอ๊ะ มันจะมีอะไรมา disrupt disrupt ของ disrupt กันอีกบ้าง ก็ติดตามได้ในช่องละดาเวิลด์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ